พื้นที่ของ เอ่อกลุ่มชาติพันธุ์เยอะและอยู่ในภูเขานะฮะ นะครับ ทางเราก็ ก็มีชุดสืบสวนชุดอะไรคอย สกัดจับ
นะครับ
คนนี้ไม่อยู่
อ่า
เขาทำเปลือกเนี่ย
อ่าเพราะว่าผมเข้าใจว่าพวกเนี้ยมันอาจจะมาจากหลายที่ แต่ว่ามันเหมือนกับคนมันมาหาของหาของมันมาอยู่เป็นหลักแหล่งแต่ว่าถ้ามีข้อมูลมีอย่างนั้น มาแต่ว่าเปิ่นมาได้ให้คนเอามาเพิ่ม แล้วประเดี๋ยวเนี้ยแค่ไฟแดง ตำรวจก็บอกว่าจะไปค้นนะแต่ว่าตรงไหนที่มันมีความสำคัญ
ไม่รู้ไปหาที่ไหน
อันนี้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 มาแจ้งมาแจ้งความไว้หรือยังฮะเป็นคดี
ไม่รู้นะชาวบ้านเจ้าของบ้านนี่แจ้งได้ยังไม่รู้
รับผิดชอบมียัง
ห้องนี้มาแจ้งอันนี้ก็ไอ้เขาก็ไม่
ทางนี้นะมีกล้องวงจรปิดพอดีบ้านเขาน่ะ
เพราะว่าเอ่อประธานครับ ตอนเนี้ยตำรวจทางโรงพักมัน
ไอ้ผมกลับไปกลับไปเลย กลับไปเลยตรงนี้ไหม
ตอนนี้กำลังติดตามอยู่อีกคนหนึ่ง
มันพูดนี่
คนละที่นะ
ก็ ก็เกิดจากทางประธานชุมชนเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งในการ ป้องกันยาเสพติดนะฮะ นะฮะก็ก็ขอบคุณที่ช่วยกันสอดส่องดูแลนะฮะเป็นแบบหน้าที่ จนไปพบมอบตัวหรือตำรวจครับเพราะไม่น่าจะเป็นข้อหาหนักหรืออะไรมากมายแต่ถ้าไม่มามอบตัวเนี่ย เจ้าที่ตำรวจก็จะใช้ นะครับ มาตรสื่อมวลชน นะฮะแต่ในส่วนนั้นเนี่ยทางโรงพักเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจเหมือนกัน ก็ได้ แจ้งข้อหาก็คือกล่าวหาว่าที่จะ หลุดเล็ดลอดหรือไปไหนได้ตอนนี้ก็ พยายาม นะฮะติดตามหาตัวอยู่แต่ทีนี้ออกนอกพื้นที่นะฮะเรายังประกบอยู่
สงเคราะห์เขาเป็นอีเตีย อย่างเป็นไร
กำเนิดครับเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ครับ เนี่ยกลับกลับขึ้นรถแล้วนี่
ไปผสม ดีไหม ใส่ฟอยล์มาใส่ฟอยล์
กำลังมีตั้งอยู่ที่ แม่สลัดนะครับออกใบประกาศนะครับเป็นบัตรแล้วก็ใส่เครื่องแบบ อาสาสมัครตรงบ้าน
มือลง
ก็เดี๋ยว เป็นเส้นทางใช่ไหม
เส้นทาง
ว่า เจ้าที่ตำรวจเนี่ยใช้เวลาที่โรงพักสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรหรืออะไรต่างๆไม่มีการ เอายามาเสพหน้าห้องสืบสวนหรืออะไรต่างๆในโรงพักเนี่ยนะฮะ ก็ ไม่มีมูลความจริงนะ ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดเพราะเราได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบถามท่านประชาชุมชนหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะชี้แจง ข้อมูลให้รับรู้แล้วในส่วน ผู้ใช้ผู้เสพที่ จำนวนแปดคนนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพอเรารับทราบข่าวจากสื่อมวลชน นะฮะแต่ในส่วนนั้นเนี่ยทางโรงพักเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจเหมือนกัน ก็ได้ แจ้งข้อหาก็คือกล่าวหาว่านะครับ ดำเนินคดีกับผู้ที่เสพนะฮะเอามาตัวดำเนินคดีไม่ว่าจะ เป็นผู้เสพหรือเป็นครอบครอง นะครับโดยเฉพาะ การที่หลบหนีหรือไม่แสดงตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในการตรวจสอบยาเสพติดของเจ้าพนักงานเนี่ย นะครับก็มีพิรุธอันควรสงสัยว่าน่าจะใช้เสพเนี่ยเราก็ดำเนินคดีอีกข้อหาหนึ่งนะครับ ใช่ไหมฮะทุกท่านกับ อ่าก็ดำเนินคดีทั้งแปดคนตอนนี้ติดตามตัวมาได้สามคนที่เหลือเราก็จะออกหมายจับนะครับเพราะทุกคนทราบชื่อทราบที่อยู่เป็นคนไทยไม่มีทางที่จะ หลุดเล็ดลอดหรือไปไหนได้ตอนนี้ก็ พยายาม นะฮะติดตามหาตัวอยู่แต่ทีนี้ออกนอกพื้นที่นะฮะเรายังประกบอยู่นะครับถ้าหากไม่มามอบตัวหรืออะไรต่างๆก็จะดำเนิน คดีอย่างหนักไม่ลดโทษนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ให้พี่น้อง ญาติพี่น้องไปบอกมาแล้วให้ให้ให้มา มอบตัวหรืออะไรตำรวจซะเพราะไม่น่าจะเป็นข้อหาหนักหรืออะไรมากมายแต่ถ้าไม่มามอบตัวเนี่ย เจ้าที่ตำรวจก็จะใช้ นะครับ มาตรการอย่างเด็ดขาดก็ เรียนเรียนท่านประธานชุมชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนฮะและทาง ทางท่านประธานชุมชนมีอะไรไหมฮะ หรือว่า